กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระรูปหนึ่งได้ช่วยพญานาคตนหนึ่งเอาไว้ ซึ่งพญานาคตนนั้นถูกสาป ด้วยความกตัญญูจึงอยู่รับใช้พระธุดงค์ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่า ถ้าอยู่บนโลกมนุษย์ ห้ามกลายร่างเป็นนาค เพราะอาจทำให้มนุษย์กลัว ให้กลายร่างเป็นงูแทน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ณ แม่น้ำใหญ่ มีพญานาคสองตนอาศัยอยู่ พญานาคตัวผู้นามว่าชยนันท์ พญานาคตัวเมียนามว่าจินดา อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้น ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข เวลาว่างพญานาคตัวผู้มักจะพาพญานาคตัวเมียออกมาลอยน้ำเล่นที่แม่น้ำใหญ่ ใกล้บริเวณเมืองบาดาลที่ตนอยู่ บางครั้งก็แปลงกายออกมาเที่ยวที่เมืองมนุษย์ ตอนเย็นวันนั้น ขณะที่นาคทั้งสองกำลังนั่งเล่นอยู่ริมน้ำ พราหมณ์ใจบาปผู้มีวิชาเก่งกล้า อยากได้ดวงแก้วพญานาค จึงทำร้ายพญานาคจินดา นางนาคไม่ทันระวัง โดนเวทมนต์ทำร้ายจนร่างกายบาดเจ็บสาหัส นางนาคก็ได้บอกให้ผู้เป็นสามีรีบหนีไป ด้วยความโกรธที่เมียตนได้รับทุกข์ทรมาน นาคชัยวันก็พ่นไฟใส่พรานจนได้รับบาดเจ็บ นายพรานรีบใช้คาถาหนีไป ซึ่งพญานาคชัยวันก็ไม่ได้ลดละตามไปติดๆ ด้วยที่โกรธมากจึงคิดจะฆ่าพรานให้ตาย ขณะที่นายพรานกลับมาถึงที่บ้าน ลูกนายพรานก็วิ่งออกมากอดบิดาตามปกติ พญานาคชัยวันก็พ่นไฟใส่พอดี ทำให้บุตรของนายพรานและนายพรานเสียชีวิตทั้งสองคน เมียนายพรานเสียใจมากที่สามีกับบุตรต้องมาตายไปต่อหน้าต่อตา ในใจก็โกรธแค้นจึงบอกให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือ โดยอ้างว่าถ้าไม่รีบจัดการพญานาคร้าย หมู่บ้านเราอาจจะเดือดร้อน ลูกหลานในหมู่บ้านนี้อาจจะต้องตายเหมือนบุตรของนาง ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจึงได้จัดพิธีบวงสรวงต่อพระแม่ธรณี ทำให้พญานาคชัยวันนั้น ถูกพญานาคใหญ่กักขังลงโทษ ไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่งณกลางป่า เป็นเวลาร้อยปี ส่วนนางนาคจินดานั้นก็โดนจำกัดบริเวณ ห้ามขึ้นมาบนโลกมนุษย์ เป็นเวลาร้อยปีเช่นกัน เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป มีหลวงตากับสามเณรเดินทางผ่านมาที่ป่าแห่งนั้น เมื่อถึงกลางดึกก็พักอยู่บริเวณในป่า ทั้งสองต่างปักกลดพัก สามเณรขาวก็ตั้งใจนั่งสมาธิไหว้พระ เมื่อถึงกลางดึกก็ได้ยินเสียงเดินรอบๆ ตรงที่สามเณรปักกลดอยู่ พระภิกษุก็บอกให้สามเณรแผ่เมตตา สามเณรด้วยที่เป็นเด็ก อยากรู้อยากเห็น เพราะได้กลิ่นเหม็นสาบ เมื่อเปิดดูก็ได้เห็นเสือใหญ่เดินเข้ามาใกล้ตน ด้วยที่อายุยังน้อย เห็นเสือก็ตกใจขวัญหาย กลัวมากจึงวิ่งหนีเข้าป่าไป สามเณรก็วิ่งมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งในป่า ซึ่งพญานาคชัยวันที่โดนสาปก็อยู่ในถ้ำนั้นด้วย พญานาคเห็นสามเณรร้องไห้ ก็ได้แปลงกายเป็นชาวบ้านเข้าไปปลอบใจ พอถึงรุ่งเช้า หลวงตาก็ได้ออกเดินตามหาสามเณรจนพบ เมื่อไปถึงถ้ำ สามเณรก็รีบบอกกับหลวงตาว่ามีชาวบ้านช่วยเหลือไว้ พญานาคชยนันท์ที่แปลงกายในร่างคนก็ได้เข้าไปกราบหลวงตา ซึ่งท่านเองก็รู้ว่าไม่ใช่คน นาคตนนี้ได้นำอาหารกับน้ำมาถวาย หลวงตาก็ได้เมตตาเทศสอนธรรมะ พญานาคชยนันท์ได้ฟังก็ซาบซึ้งในรสพระธรรม จึงตั้งใจถืออุโบสถศีลตลอดชีวิต และในทุกวันพระด้วยความเมตตาของหลวงตา ท่านจะมาเทศสอนธรรมะให้กับนาคตัวนี้ฟังอยู่เสมอ และเป็นแบบนี้อยู่หลายปี ด้วยบุญนี้ทำให้พญานาคชยนันท์พ้นคำสาป ด้วยที่ตนนั้นอยากฟังธรรมกับหลวงตา จึงได้ขอตามไปที่วัดป่าด้วย เพื่อปกป้องคุ้มครองภัย แต่หลวงตาได้ให้ข้อแม้ว่า พญานาคชยนันท์นั้นจะต้องกลายร่างเป็นงู เพราะหลวงตาเกรงว่าชาวบ้านจะหวาดกลัวเอาได้ ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงวัดป่า ต่างก็รู้ดีว่าที่วัดป่าแห่งนั้นมีงูใหญ่อาศัยอยู่ ชาวบ้านต่างก็เข้าใจไปเองว่าเป็นงูเจ้าที่ที่คอยดูแลวัด ผู้คนที่ได้พบมันต่างก็บอกว่าเป็นงูขนาดใหญ่ เด็กๆในหมู่บ้านต่างก็อยากจะเจอเจ้างูใหญ่ โดยเฉพาะบุตรชายของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งชื่อคำอาจ อายุราวสิบสามปี เป็นเด็กดื้อว่ายาก พ่อกับแม่เอาใจเพราะเป็นลูกชายคนเดียว วันหนึ่งคำอาจเดินเที่ยวเล่นใกล้บริเวณวัด ขณะนั้นเองก็ได้เห็นงูใหญ่เลื้อยผ่านพอดี เด็กชายก็เอาเรื่องนี้เล่าให้กับผู้เป็นพ่อและแม่ฟัง ทั้งสองผัวเมียก็ได้เตือนบุตรชายไปว่าห้ามดื้อหรือแกล้งทำร้ายงู เพราะเป็นงูเจ้าที่ คำอาจได้ฟังแต่ก็ไม่สนใจ วันหนึ่งเด็กชายเดินเข้าไปใกล้บริเวณวัดป่า ระหว่างทางเดินเด็กชายก็เห็นงูใหญ่เลื้อยผ่าน ตนก็ได้ตามมันไป นาคชัยวันในร่างของงูนั้นเลื้อยไปที่ต้นไทรริมน้ำ ถืออุโบสถศีลอยู่ที่นั่น เป็นเส้นทางที่คำอาจเดินผ่านพอดี วันต่อมาคำอาจจึงได้ชวนเพื่อนไปดูงูใหญ่ พอไปถึงต้นไทรริมน้ำก็เห็นงูใหญ่ขดตัวอยู่บริเวณพงต้นไทร ตอนแรกก็โยนหินเข้าใส่ พอเห็นว่างูไม่ทำร้ายก็สนุกจึงโยนไม้ใส่บ้าง เพื่อนๆที่ไปด้วยกันต่างก็ห้ามคำอาจ แต่เด็กชายก็ไม่สนใจ เช้าวันต่อมาคำอัดก็ได้ชวนเพื่อนไปเล่นที่ใต้ต้นไทรอีก แต่คราวนี้เพื่อนไม่อยากไปด้วย คำอัดจึงเดินไปคนเดียว ระหว่างทางก็ได้เจอกับงูใหญ่เลื้อยผ่าน คำอัดคิดในใจว่า ดีแล้วที่เจอเจ้างู จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดินไปที่ต้นไทรริมน้ำ ว่าแล้วเจ้าเด็กดื้อก็โยนหินใส่งูเช่นเดิม เจ้างูโกรธมากจึงจับคำอัดกินเป็นอาหาร ที่เป็นเช่นนี้เพราะงูที่คำอัดตีไม่ใช่ชยนันท์แต่เป็นงูที่อยู่ในป่า มีนิสัยดุร้ายอยู่แล้ว เลื้อยผ่านมาแถวนั้นพอดี เพื่อนๆไม่เห็นคำอัดก็ช่วยกันออกตามหา แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบ ด้วยกลัวว่าเพื่อนจะเป็นอันตราย จึงได้นำเรื่องนี้เล่าให้กับผู้ใหญ่พ่อของเพื่อนฟัง ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ระดมกันออกตามหา ในระหว่างทางที่พวกเขาเดินไป ก็ได้เห็นรอยเท้างูกับรอยเท้าเด็กคำอาจ ทำให้คนในหมู่บ้านเข้าใจว่า เด็กชายน่าจะโดนงูเจ้าที่กินเป็นอาหาร แต่มียายแก่คนหนึ่งก็ได้พูดค้านขึ้นว่า งูเจ้าที่ไม่เคยทำร้ายผู้ใดมาก่อน แต่ชาวบ้านคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า นั่นก็เพราะคำอาจแกล้งงูเจ้าที่ มันจึงโกรธไงล่ะ ผู้ใหญ่บ้านโกรธมากที่บุตรชายของตนต้องมาตาย จึงคิดหาทางกำจัดงูเจ้าที่เพื่อล้างแค้น เย็นวันนั้นก็ได้ออกเดินทางไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพรานที่เก่งคาถาอาคม มาช่วยกำจัดงูเจ้าที่ เพื่อนก็รับปากว่าจะช่วยเหลือ เมื่อไปถึงต้นไทรริมน้ำ พรานแก่ก็ได้ร่ายคาถาให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยเปิดทาง เมื่อเห็นว่างูเจ้าที่ขดตัวอยู่ที่ใต้โพรงต้นไทรริมน้ำ ผู้ใหญ่บ้านก็เอาขวานฟาดลงไป ทำให้ร่างของชยนันท์ที่เป็นงูขาดออกเป็นสองท่อน ที่พญานาคชยนันท์ไม่คิดสู้ เพราะตนได้ตั้งสัจจะไว้แล้วว่าจะไม่ทำร้ายผู้ใด และยังตั้งจิตอธิษฐานอยากเกิดเป็นคนเพื่อที่จะออกบวช ด้วยเหตุนี้ทำให้พญานาคสิ้นใจตายในทันที ก่อนตายตนก็อยากมอบดวงแก้วพญานาคให้กับสามเณรขาวเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองท่าน เพราะหลวงตาท่านก็ได้มรณภาพไปแล้ว สามเณรขาวเมื่อเห็นว่าวิญญาณของชยนันท์มาร่ำลา ถึงรู้ว่าแท้จริงแล้ว คนแปลกหน้าและงูใหญ่ที่อยู่วัดก็คือพญานาคนั่นเอง ว่าแล้วสามเณรขาวก็รับดวงแก้ว และได้ให้พรนาคชยนันท์ให้ได้บวชสมดังใจ ด้วยที่ดวงจิตก่อนตายของนาคชยนันท์นั้น เมื่อหลายปีที่แล้วเคยทำผิดพลาดฆ่าบุตรของนายพรานมาก่อน ตนจึงเป็นห่วงคำอาจไม่อยากให้เป็นอันตราย ทำให้ดวงจิตผูกพัน จึงไปอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่ ซึ่งเมียของผู้ใหญ่บ้านชื่อแย้มกำลังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีบุตรอยู่พอดี ดวงวิญญาณของนาคชยนันท์จึงถูกดูดไปที่ท้อง จนทำให้นางแย้มตั้งครรภ์ ส่วนนางนาคจินดาได้ยินข่าวจากเพื่อนนาคด้วยกันว่า พญานาคชยนันท์นั้นได้ตายไปแล้ว โดยฝีมือมนุษย์ นางนาคก็เสียใจมาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะอีกไม่นาน นางนาคก็จะได้เจอกับนาคผู้เป็นสามี แต่กลับมาถูกพัดพรากจนตาย ด้วยน้ำมือมนุษย์ ทำให้นางนาคและสามีแยกจากกันไปตลอดกาล อีกทั้งนางนาคจินดายังโดนกักขัง เพราะฝีมือมนุษย์อีกเช่นกัน ด้วยความเจ็บแค้น นางนาคจึงมีจิตพยาบาทต่อมนุษย์ที่ฆ่าสามีตน เมื่อครบร้อยปี นางนาคจินดาก็ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ นางนาคก็ออกสืบเรื่องราวสามีที่เสียชีวิต ที่เป็นเช่นนี้เพราะเพื่อนนาคด้วยกันไม่กล้าพูดถึงการตายของสามีนางนาค เพราะกลัวว่านางนาคจินดาจะโกรธจนเสียสติฆ่าคน แล้วนางจะโดนสาปอีก ทำให้นางนาคจินดาให้งูบริวารมาช่วยเหลือ นางนาคจินดาก็รอวันแล้ววันเล่า แต่ก็ยังไม่มีข่าวคราว ที่เป็นเช่นนี้เพราะผ่านมาหลายปีแล้ว ส่วนพญานาคชยนันท์นั้นก็ได้เกิดมาเป็นบุตรชายของผู้ใหญ่บ้าน และชื่อว่าชยนันท์ ขณะที่ชยนันท์ยังเล็ก พ่อก็บอกลูกชายให้เกียรติงู เพราะงูเป็นต้นเหตุให้พี่ชายคำอัดต้องตาย แต่ว่าชยนันท์นั้นก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายหรือโกรธเกลียดงูเลย กลับสงสารมันที่เห็นบิดาชอบเอาหนังงูมาถลกขาย หลายครั้งที่ตนห้ามบิดาไม่ให้ทำร้ายสัตว์ แต่พ่อผู้ใหญ่ก็ไม่สนใจ วันหนึ่งบิดาได้เอางูมาจับขัง ชยนันท์ก็แอบไปช่วยเหลือ คือปล่อยเจ้างูออกจากกระสอบ เจ้างูก็ได้กล่าวขอบใจชยนันท์ ชยนันท์ก็บอกไม่เป็นไร และให้เจ้างูนั้นอย่ามาใกล้บริเวณที่พ่อตนอยู่ เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายอีก เจ้างูรู้สึกแปลกใจก็ได้ถามชยนันท์ว่า เจ้าเด็กน้อยพูดภาษางูได้ด้วยหรือ ชยนันท์บอกไปแค่ว่า ตนก็ไม่รู้เช่นกัน เพราะตั้งแต่เกิดมาก็สามารถฟังภาษางูรู้เรื่องแล้ว นางแย้มแม่ชยนันท์นั้นก็ไม่เห็นด้วยที่สามีวันๆเอาแต่ล่างู ด้วยกลัวว่าบาปนั้นจะตกมาถึงลูก ก็ได้พาลูกเข้าวัด เมื่อชยนันท์ได้พบหลวงพี่ขาว ตนก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก หลวงพี่ขาวก็เช่นกัน เมื่อได้เจอชยนันท์เหมือนได้เจอสหายสนิทที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี ท่านเองก็ได้เทศสอนให้เด็กชายรักบุญกลัวบาป งดเว้นจากการทำชั่ว ชยนันท์ชอบมาวัดเป็นประจำ เพราะรู้สึกว่าจิตใจสงบ อีกทั้งมีบางอย่างในใจตน เรียกร้องอยากออกบวช จึงชอบเข้าวัดมานั่งธรรมะกับหลวงพี่ขาวเป็นประจำ และเป็นเช่นนี้จนเวลาผ่านไปหลายปี ชยนันท์ก็โตเป็นหนุ่มรูปงาม และได้ขอบิดาให้ตนออกบวช แต่บิดาก็ได้สั่งห้าม เพราะกลัวว่าลูกจะบวชไม่สึก เนื่องจากว่าชยนันท์เป็นบุตรชายคนเดียว กลัวว่าจะไม่มีใครดูแลทรัพย์สมบัติ ฝ่ายนางแย้มนั้นก็ได้คัดค้านผู้เป็นสามีไปว่า ห้ามลูกบวชมันบาป แม้ตนจะคัดค้าน แต่ก็ไม่สามารถห้ามความคิดสามีได้เลย วันหนึ่งนางแย้มฝันว่างูหลายตัวมาเอาชีวิตสามีไปอยู่ด้วย เช้าวันนั้นจึงเตือนสามีด้วยความรีบร้อนว่า พี่จ๊ะ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เราก็หัวงอกกันทั้งหัวแล้ว ไม่รู้ว่าจะอยู่นานอีกเท่าใด พี่อย่าทำบาปฆ่างูอีกเลยนะ เดี๋ยวกรรมจะมาพรากพี่ไปอีกคน ผู้ใหญ่ไม่ฟัง บอกว่าเมียคิดมากไปเอง เพราะตนก็ทำเยี่ยงนี้มาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังอยู่ดีมีสุข และยังรวยขึ้นอีก เพราะหนังงูนั้นขายออกไปได้กำไรงาม เมียพูดไม่ทันขาดคำ ขณะที่สามีกินข้าวอยู่นั้น ก็ได้กระอักข้าวตาย ดิ้นทุรนทุราย ประหนึ่งว่าโดนน้ำร้อนลวก เหมือนงูที่สามีฆ่า ที่เป็นเช่นนี้ เพราะโดนพิษของนางนาคจินดา ด้วยที่งูบริวารได้มาฟ้องกับนางนาคจินดา ว่าผู้ใหญ่บ้านผู้นี้ชอบฆ่างูเป็นเนืองนิด ทำให้เหล่างูไม่พอใจ นางนาคจินดาจึงได้ช่วยกำจัด แต่โชคดีเมียผู้ใหญ่กับชัยนันท์ไม่กินเนื้องู จึงไม่เป็นอันตราย และต่อมาไม่นาน เมียผู้ใหญ่ก็มาตายตามไปอีกคน ด้วยเหตุนี้ชัยนันท์จึงโศกเศร้าเสียใจ และได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้หลวงพ่อขาวฟัง ท่านสงสารกลัวว่าชยนันท์นั้นจะเป็นอันตรายจากพิษนาค ที่ท่านรู้เพราะญาณของท่านเอง จึงได้มอบดวงแก้วพญานาคให้กับชายหนุ่ม เพราะในอดีตชายหนุ่มก็คือเจ้าของอยู่แล้ว ส่วนนางนาคจินดาได้ให้งูบริวารไปสืบเกี่ยวกับครอบครัวผู้ใหญ่ ทำให้รู้ว่าผู้ใหญ่เป็นคนฆ่าสามีตน ในใจก็รู้สึกโกรธแค้น จึงคิดที่จะสังหารทั้งครอบครัว วันหนึ่งขณะที่ชยนันท์ออกไปเล่นน้ำ นางนาคจินดาก็มาลอยข้างๆชายหนุ่ม ด้วยดวงตาแดงกล่ำ หวังให้ชยนันท์นั้นตกใจตาย ชายหนุ่มได้เห็นพญานาคในตาดุร้ายก็ได้ถามไปว่า เพราะเหตุใดถึงทำเช่นนี้ นางนาคจินดาแปลกใจที่ชายหนุ่มไม่กลัวตน จึงบอกไปว่า ครอบครัวเจ้าสมควรตายทั้งหมด เพราะพ่อเจ้าฆ่าสามีของข้า อีกทั้งยังฆ่างูบริวารที่ไม่เคยโกรธแค้นอันใดเลย ว่าแล้วก็ใช้ลำตัวรัดชายหนุ่ม ชยนันท์ก็ถามต่อไปว่า เจ้าก็ได้ฆ่าพ่อของข้าตายไปแล้ว ยังไม่หายจากโทสะบ้างหรือ นางนาคจินดาไม่ตอบ หวังจะรัดชายหนุ่มให้ตาย แต่ด้วยที่ชายหนุ่มมีดวงแก้วพญานาค ทำให้ไม่เป็นอันตราย นางนาคจินดาทั้งตกใจและแปลกใจ ที่ชายหนุ่มผู้นี้มีดวงแก้วพญานาคสามีนางเก็บไว้ ในใจก็คิดไปว่า หรือเพราะพ่อของชายหนุ่มฆ่าสามีตนเพื่อชิงดวงแก้วพญานาคและให้บุตรชายเก็บไว้ หลังจากที่ทำอันตรายไม่ได้ นางนาคก็กลับมาที่ถ้ำเพื่อคิดหาทางกำจัดชยนันท์ต่อ ส่วนชยนันท์นั้นก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับหลวงพ่อขาวฟัง ท่านก็บอกไปว่า ถึงเวลาแล้วที่ชยนันท์จะต้องบวช ซึ่งก็ตรงใจชายหนุ่มพอดี เมื่อชยนันท์ออกบวชแล้ว นางนาคจินดาก็ไม่สามารถทำอันตรายได้อีก ในใจก็คิดโกรธจึงบันดาลโทสะ คิดจะล่มหมู่บ้านให้จมหายไปเมืองบาดาล กลางดึกคืนนั้นที่หมู่บ้านก็ได้เกิดพายุ ชาวบ้านที่ได้เห็นต่างก็คิดว่าเป็นเพศภัยที่ผู้ใหญ่บ้านฆ่างูเจ้าที่เป็นแน่ ทำให้พญานาคโกรธและมาทำร้ายหมู่บ้านของตน นางนาคจินดาได้สาปเอาไว้ว่า ชาวบ้านผู้ใดที่กินเนื้อสามีของนาง ขอให้เท้าเหยียบพื้นดินไม่ได้ ร่างจมมิดหายไปใต้บาดาล ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านที่กินเนื้อสามีของนาง ไม่มีผู้ใดรอดแม้แต่ผู้เดียว ทางด้านชยนันท์ภิกษุนั้น เมื่อเห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อนก็ได้ออกมาห้ามนางนาคจินดา นางนาคก็ได้ต่อรองให้สึก และเอาชีวิตของตนมาแลกกับชาวบ้าน ซึ่งชยนันท์ภิกษุก็ยอมตกลง แต่ด้วยดวงจิตในอดีตที่อยากออกบวชอย่างแรงกล้า รวมกับชาติปัจจุบัน ทำให้ดวงแก้วพญานาคชยนันท์นั้นเปล่งประกาย ทำให้เห็นภาพว่า แท้จริงแล้ว ชยนันท์ภิกษุก็คือพญานาคชยนันท์อดีตสามีนางนาคจินดานั่นเอง นางนาครู้สึกผิดบาปที่เกือบฆ่าสามีของตน จึงได้เข้าไปกราบขออโหสิ จากนั้นชยนันท์ภิกษุก็ได้เทศสอนทำให้นางนาคมีสติรักษาศีล เมื่อพญานาคใหญ่รู้ว่านางนาคจินดาได้ทำผิดกฎร้ายแรงฆ่ามนุษย์เป็นจำนวนมาก จึงสาปนางนาคจินดาให้กลายเป็นหิน ก่อนตายนางนาคก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน อยากจะอยู่กับพญานาคชยนันท์ผู้เป็นสามี ทำให้ร่างของนางนาคที่ถูกสาปกลายเป็นหิน ปรากฏอยู่หน้าวัดแห่งนั้น จนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปี ผู้คนที่ผ่านไปวัดป่าแห่งนั้น ต่างก็คิดไปว่า เป็นรูปปั้นพญานาคที่สมจริง เหมือนมีชีวิตจิตใจ สายตาของพญานาคตนนี้ เหมือนมันกำลังเฝ้ารอคอยใครสักคน